ป้ายเสี่ยวฉุน เนื้อผิวเป็นสีขาวรูปร่างเล็ก ท่าทางยังบริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่เลวไม่เลว นามของเจ้าช่างเหมาะสมกับรสนิยมของข้ายิ่งนัก อาจารย์ ไม่ทราบว่านามของพวกพี่ท่านมีชื่อว่าอะไรงั้นหรือ ข้าจางต้าผัง เจ้านี่ชื่อหวงเออผัง ส่วนนั่นคือเฮยซานผัง นี่น้องเล็ก เจ้าน่ะผอมเกินไปแล้ว เสียชื่อตำแหน่งครัวไฟหมด ออกไปไหนมาไหน ขายขี้หน้าเราแย่ แต่ไม่ต้องกังวลไป น่าจะหนึ่งปี เจ้าจะได้อ้วนเท่ากับพวกเราแน่นอน ต่อไปนี้พวกเราจะเรียกเจ้าว่าป๋ายจิ้วผัง ศิษย์น้องเก้าในเมื่อเราคือส่วนหนึ่งของหน่วยครัวไฟ เราก็ไม่ใช่คนไกลที่ไหน เรามีธรรมเนียมคือแบกหม้อไว้กับตัวเสมอ เดี๋ยวเราจะพาเจ้าไปเลือก ศิษย์พี่ เลือกแบกหม้อเนี่ย ข้าคงไม่ไหว ลืมไปได้ไหม เช่นนั้นแล้วหลังจากที่เมื่อใดผู้อื่นเห็นเจ้าแล้วก็จะรู้ว่านั่นคือฝ่ายครัวไฟ พวกเขาก็ไม่กล้ารังแกเจ้าแน่นอน ฝ่ายครัวไฟของเรานั้นมีบารมีสูงมากเลยนะ ศิษย์น้องเก้าเจ้าเลือกมาหนึ่งใบแล้วก็พวกเราไปหุงข้าวก่อนละ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวข้าวเละขึ้นมาพวกศิษย์พี่ฝ่ายนอกจะโวยวายเอา ป้ายเสี่ยวผัง เอ๋ โอ้ยเจ็บ เอ๊ะ อะไรอยู่บนหัวของเรากัน ว้าว นี่มันคล้ายกับกระดองเต่าเลย ต้องเกี่ยวข้องกับความเป็นอมตะแน่ ข้าชอบมันจริงๆ ศิษย์น้องเก้าเจ้าเลือกได้แล้วสินะ หม้อใบที่เจ้าเลือกไม่มีคนเลือกมานานแล้ว มันคล้ายกับกระดองเต่าก็เลยไม่มีคนเลือกมานั่นสิ ข้าเลือกหม้อใบนี้แหละ เกี่ยวกับความฝันที่เราจะได้กลายเป็นเซียนอมตะ ก็ทำให้เราแอบคิดถึงครอบครัวใหญ่ที่เราจะมีไม่คิดเลยว่าพวกเขาจะเป็นคนยังไง อย่าไปคิดมากจะดีกว่า เราต้องเรียนรู้ ข้าต้องมีชีวิตยืนยาวให้ได้ ลมปราณม่วงควบคุมกระถาง บทรวมลมปราณ การฝึกฝนถูกแบ่งออกเป็นสองขั้น ขั้นรวบรวมลมปราณและขั้นสร้างรากฐานลมปราณ ส่วนภาคพลังลมปราณม่วง ควบคุมกระถางแบ่งออกเป็นสิบขั้น สิบขั้นนั้นถูกแบ่งออกให้เพื่อรวมลมปราณได้ง่าย ทุกขั้นที่ฝึกฝนสามารถควบคุมวัตถุภายนอกได้ และเมื่อฝึกฝนถึงขั้นที่สามก็สามารถเคลื่อนย้ายวัตถุที่มีน้ำหนักเกือบครึ่งหนึ่งของกระถาง และเมื่อฝึกฝนถึงขั้นหกจะสามารถควบคุมวัตถุน้ำหนักเกินครึ่งหนึ่งของกระถางได้ เมื่อฝึกฝนถึงขั้นที่เก้าก็สามารถควบคุมกระถางได้ทั้งใบ ดูเหมือนในตำราเผื่อจะมีข้อมูลแค่สามขั้นแรก ส่วนขั้นอื่นๆยังไม่มีบันทึก ในการฝึกฝนต้องฝึกควบคุมลมหายใจและการเคลื่อนไหวแบบเฉพาะ จากนั้นก็จะสามารถควบคุมกระถางได้ดั่งใจนึก ทำตามภาพแรกก็สามารถรับรู้ได้ว่าลมปราณนั้นกำลังถ่ายไปทั่วร่างกายอย่างช้าๆ ให้ตายเถอะ ข้าไม่รู้สึกอะไรเลยนะเนี่ย ใครหน้าไหนมันมากล้าแทนที่ข้าสวิวเป่าโหลผู้นี้ โผล่หน้าออกมาให้ข้าเห็นซะ ใครน่ะ พูดใช่เจ้าหรือไม่ สวีเป่าไฉ ไม่ใช่ข้าจ้า อย่ามาโกหก เจ้าผอมซะขนาดนี้เห็นชัดว่าเจ้าเพิ่งมาใหม่ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับข้านอ ข้าไม่สน สามวันให้หลังทิศใต้ของสำนัก เจ้ากับข้าตัดสินเป็นตาย หากเจ้าชนะข้า ข้าจะกลืนความแค้นแล้วหายไปซะ ถ้าหากเจ้าแพ้และก็ตำแหน่งนี้ต้องตกเป็นของข้า เข้าใจ จดหมายท้าดวล ศิษย์พี่นี่เรื่องใหญ่เพียงใดถึงได้ใช้เลือดเขียนลงมา เขียนไม่เท่าไหร่แต่ลายอักษรน่าเจ็บมากเลยนะเนี่ย เรื่องใหญ่เพียงใดหรือ ข้ากินอยู่อย่างจำกัด เก็บออมหินวิเศษ นับเจ็ดปี เจ็ดปี เจ็ดปีนะเว้ย ข้าต้องนำไปมอบให้ผู้ควบคุมถึงได้แลกคุณสมบัติในการเข้าฝ่ายครัวไฟ แต่นี่กลับถูกเจ้ามาแทรก เจ้าและข้ามิอาจอยู่ร่วมโลกเดียวกันได้อีกต่อไป สามวันให้หลัง ไม่เจ้าและข้าก็ต้องตายกันไปข้าง ข้าไม่ไปหรอก นี่เจ้า เจ้ากล้าปฏิเสธงั้นหรือ ตอนนี้ข้าตัดสินใจแล้วจะเอาชีวิตเจ้าตรงนี้แหละ ศิษย์น้องเก้าเจ้าไปล้างจานเร็วเข้าอย่ามัวแต่พูดคุย นี่เจ้าคิดจะมาหาเรื่องน้องเราหรือ ข้าเข้าใจแล้ว จิ้วผังไปล้างจานศิษย์พี่สองเจ้ารอเจ้าอยู่ ครับผม ส่วนเจ้าน่ะอย่ามาก่อกวนพวกเราจะไปเล่นไหนก็ไป คนผู้นี้ส่งสายตาอาฆาตมาหาเราหลายครั้งมาก เขาน่าจะแค้นน่าดูที่เรากลายมาเป็นฝ่ายครัวไฟได้ ถ้าหากข้ายังอยู่ที่นี่คงหลีกเลี่ยงไม่พ้นที่เขาจะมาก่อกวนอีกแน่ ด้านในห้องฝึก ปิดประตูเร็ว ปิดประตู หวงเอ้อผังรีบไปปิดประตูเร็วเข้า เฮ้ยซานผังตรวจสอบดูรอบๆมีใครแอบดูเราอยู่หรือเปล่า หมอกอะไรกันดูท่าทางลึกลับ จิ้วผังเจ้าเห็นหมดแล้วเหตุใดถึงไม่รีบออกมา แทนที่จะออกมาเร็วๆหน่อยนะ ตายแล้วนี่ข้าต้องตายแน่ๆ เฮ้ย โอ้นี่พวกท่านคิดจะทำอะไรกันงั้นหรอ กลิ่นหอมจัง ศิษย์น้องเก้า กัดสักคำสิ เอ๋ รีบกินเร็วเข้า งำงำงำ อร่อยมากเลยอะ ศิษย์พี่เห็ดหลินจืออันนี้อร่อยมาก กินเข้าไปแล้วข้าร้อนรุ่มไปทั้งตัวเลย ดี กินเข้าไปแล้วรู้ว่าดีแค่ไหนแล้วสินะ ก่อนหน้าเนี้ยข้าไม่ได้หลอกเจ้าเห็นไหม กินต่อไปรับรองว่าอิ่มเอิบแน่นอน เนี่ยยังมีอีกอัน นี่เจ้าลองกินดู ข้าเข้าใจแล้วว่าเหตุใดพวกศิษย์พี่ถึงได้อ้วนกันขนาดนี้ พวกนี้นับว่าเป็นของดีมากนัก คิดไม่ถึงเลยว่ากินพวกนี้แล้วคงจะปลอดภัย ไม่แปลกทำไมสวีเป่าไฉถึงได้สงสารท้ารบกับเราขนาดนี้ อันนี้ก็ให้เจ้า เอาอันนี้ไปด้วย ศิษย์น้องกินเข้าไปเยอะๆ ศิษย์พี่ข้ารู้สึกว่ากินเข้าไปไม่ไหวแล้ว ศิษย์น้องตอนนี้เจ้าได้รู้ความลับของพวกเราหมดแล้ว ตั้งแต่วันนี้พวกเราก็ไม่มีเรื่องที่จะปิดบังกันอีกต่อไป ศิษย์พี่ข้าอิ่มมากพอแล้วกินต่อไปไม่ไหวแล้วจริงๆ ศิษย์น้องเก้าเจ้าน่ะผอมมากเกินไปขืนออกไปข้างนอกไม่มีใครชอบเจ้าแน่ๆ พวกเราเป็นพี่น้องกันแล้วมีสุขร่วมสุขมีทุกข์ร่วมทุกข์มากินกันต่อ ฝ่ายครัวไฟของเรามีกลอนคู่อยู่ท่อน หิวตายอยู่บนครัวไฟดีกว่าออกไปข้างนอก ใช่แล้วใช่แล้ว ใช่แล้วพวกเราทุกคนอยู่ที่นี่จะอดตายกันหรือฮึ่ออดตาย วันนี้พวกเรามีความสุขกันมาก ศิษย์น้องเก้า ข้าจะบอกเรื่องหนึ่งของที่นี่ ในฝ่ายครัวไฟที่เรากินไปนั้นมันมีสูตรเฉพาะอยู่เจ้าต้องจำเอาไว้ให้ดี ไม้วิเศษนั้นกินริมขอบ ลำต้นอย่าได้แตะ หั่นเนื้อขอให้ใช้แรง เลาะกระดูกไว้เหลือสามส่วน โจ๊กข้าววิเศษใส่น้ำ น้ำแกงหยกเพียงแค่ครึ่งถ้วย ความจริงหกประการคือข้อสรุปของท่านอาวุโส หากเจ้ากินตามนี้ แค่นี้รับรองไม่เกิดปัญหาภายหลังแน่นอน เอาละแยกย้ายกันเถอะวันนี้อาหารมื้อค่ำได้จบลงแล้ว พวกศิษย์ฝ่ายนอกตอนนี้คงรอน้ำแกงอยู่ ศิษย์พี่ ถ้วยเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยดีอย่างนั้นเหรอ พวกท่านดูถ้วยเหล่านี้ ถ้วยพวกนี้หากดูภายนอกแล้วเหมือนไม่ใหญ่แต่ความจริงแล้วคือบรรจุได้เยอะมาก ทำไมพวกเราไม่หาถ้วยที่ดูเหมือนใหญ่แต่ความจริงนั้นใส่ได้เล็กน้อยยกตัวอย่างเช่น ทำให้ก้นถ้วยดูหนาขึ้นมาหน่อย ศิษย์น้องเก้าคิดไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะฉลาดหลักแหลมถึงเพียงนี้ได้ ความคิดเช่นนี้ชื่อเสียงของฝ่ายครัวไฟและความสงบสุขจะมาอยู่ฝ่ายครัวไฟได้โดยง่าย คิดไม่ถึงเลยว่าศิษย์น้องเก้าจะเป็นคนที่อยู่ในโอวาทและฉลาดหลักแหลม ฮ่าฮ่าเจ้านี่เกิดมาเพื่ออยู่ฝ่ายครัวไฟของเราชัดๆ เยี่ยมเยี่ยม ศิษย์น้องเก้าข้าให้เจ้ารับมันไป เม็ดข้าววิเศษนี่เป็นรางวัลสำหรับความคิดอันยอดเยี่ยมของเจ้า วิเศษเหรอ ขอบคุณขอรับศิษย์พี่ ฮ่าฮ่า นับตั้งแต่วันนี้เรามาเริ่มใช้ถ้วยใบที่เจ้าว่ากันเถอะ กุ๊ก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  นี่คืออะไรเนี่ย ทำไมตัวข้าถึงดำไปทั้งตัวเช่นนี้ ศิษย์น้องเก้า คราบสกปรกสีดำพวกนี้เป็นสิ่งเจือปนอยู่ในร่างกายของเจ้า หากขจัดออกไปมันจะช่วยเจ้าฝึกฝนได้เร็วขึ้น ไม่กี่วันมานี้ได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าไม่น้อย ช่วงนี้เจ้าไม่ต้องมาทำงานหรอกนะ หือ สิ่งที่ข้าให้ไปเป็นของดี จำไว้ต้องกินให้เร็ว ทิ้งไว้นานจะไม่ดีเอานะ ไม่รู้เลยว่าเม็ดข้าวนี้จะเป็นของดีของเซียนแบบนี้ย่อมต้องดีเป็นแน่ จริงสิ ทางที่ดีหุงข้าวไปเลยจะดีกว่า ของพวกนี้มีอยู่ทั่วไป แต่ข้าคิดว่าของพวกนั้นมันวิเศษแน่ๆ ร้อนแล้ว โอ้ ไม่คิดเลยว่ามันจะร้อนแรงถึงเพียงนี้ ความร้อนมันรุนแรงกว่าของทั่วไปอีก